ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่แก ผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มื้อนี้พาพี่พาน้องไปเที่ยวบ้านท่าทิศเฮือง ตำบลปากปวน อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยคือเก่าหั้นแหล้ว พี่น้องเอ๋ย เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ก็ ข้อยเข้าไปนะ โอ้ย จนว่าค่อยอลังการ บ้านแต่ละหลังนะเป็นบ้านไม้แบบโบราณ ที่ว่าหลายหมู่บ้านนี่หาเบิ่งยากแล้ว แต่บ้านท่าทิศเฮืองนี่หลายอยู่ ก็ยังว่า เพิ่นว่าคนที่พามาสร้างบ้านแปลงเมืองนั้นชื่อว่าเพียราชว่าซั่น มาจากบ้านเก่าท่าวังแหน่กับบ้านท่าหลวงพกว่าซั่น หม่องที่สร้างบ้านนี่มันเป็นท่าน้ำเลย ท่าน้ำเลยหม่องนี้นั้นมีคนไปนอนตายอยู่ ชื่อว่านายเฮือง นายเฮืองนี่เคยบวชเป็นเณร คันบวชเป็นเณรแล้วไทเลยบ้านเฮาเอิ้นว่าเสียง บัดนี้ไปนอนตายอยู่หม่องนั้น เขาเลยเอิ้นบ้านท่าเสียงเฮืองว่าซั่น ตอนแรกเอิ้นว่าท่าเสียงเฮืองก่อนนี้ บัดนี้ประมาณปี 2475 บัดนี้นะ มีแสงประหลาดเกิดขึ้นบริเวณท่าน้ำเลยที่นายเฮืองนะนอนตายอยู่ แสงนั้นเป็นดวงแก้วบักใหญ่ลอยอยู่ต้องโดนประมาณ 10 นาทีว่าแน่ บัดนี้เป็นปีที่ทางราชการนะให้ตั้งโรงเรียน 2475 นะ บัดสิตั้งชื่อโรงเรียนนะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่จากท่าเสียงเฮือง เป็นโรงเรียนบ้านท่าทิศเฮือง ชื่อบ้านก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นบ้านท่าทิศเฮืองตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา เพราะว่ามันมีแสงประหลาดเกิดขึ้นอยู่แถวท่าน้ำนั้นไปแน่ ก็เลยชื่อว่าบ้านท่าทิศเฮือง ประธานว่าเป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่สิข้ามน้ำเลยไปฝั่งตะเวนออก อันนี้เป็นฝั่งตะเวนตก นี่เป็นเขตตำบลปากปวน ท่านข้ามน้ำเลยไปปุ๊บสิเป็นเขตตำบลผาน้อย บัดนี้เฮาสิไปเบิ่งในหมู่บ้านกันว่าเป็นลักษณะ
ถุงละเท่าใดเนี่ยนะครับพ่อ ถุงละ 20 ยังกิน ได้หยังกินแลงแล้วแม่ แกงบักหมี่
ได้หลายจะไม่กิน
โอ้ เฮ็ดหยังแล้ว อันนั้นเฮ็ดกินหรือเฮ็ดขายครับนะ เออ เฮ็ดกิน ขายดีบ่พ่อ
พอได้ขายไปแล้ว
พอได้ขายไปนะ เออ
บ่ค่อยมีคนหรอกนะ
ซุมซนน้อยๆ เนาะ
ครับ มันบ้านฮ้างอยู่นะ
เออ
คนบ่ค่อยซื้อกินเลย
<laughs> ถุงละ 20 บาท ราคาเป็นกันเอง อันนี้มาซื้อหรือมาขายครับนี่นะ
มาซื้อ
มาซื้อ
ซื้อกับข้าว
เตรียมเงินแล้ว <laughs> ถุงละ 20 ก็ 20 ครับผม
นั่นน่ากิน
ซุมซนน้อยๆ ท่าทิศเฮือง
มันมาให้ลูกเด็กน้อย เด็กน้อยกินลูก
เว้าเลยเป็นบ่นี่นะ เว้าเลยเป็นบ่
เว้าเลยเป็นครับ
บาลาซื้อหยัง
ซื้อหยัง
ซันเดย์ครับ
ซันเดย์ ป๊าด ซื้อปลาลูกฝรั่งใช่ปะ ซันเดย์ <laughs> <laughs> อายุจากปีแล้วเนี่ยพอเอาแฟแเอาเสือให้ค่อยแน่
74
74 ปีแล้วเกิดอยู่ท่าทิศเฮืองนี่บ่ โอ้บ้านเฮาได้อพ่อเห็นพ่อเฒ่าผู้เฒ่าหลายจังเนาะ
หลาย
อ๋อเป็นบ้านเก่าบ้านแก่เนาะโอ้ตำฮุกตำนาคพร้อมมีกีพร้อม
แต่กี้เฮ็ดถุงขายแล้ววันนี้โควิดมาแล้วเลยเขาบ่ขายได้เลยเขา
โอ้บ้านนี้ก็รับตำถงพายคือกันพี่น้อง
รับตัดของขาย
เฮียนโบราณพี่น้องเฮียนโบราณ
มันโบราณ
เกิดอยู่นี่เลยติแม่แม่เอาไม้ใส่ค่อยนี่
จ้า
เกิดอยู่นี่เลยติเจ้านะ
จ้าเกิดอยู่ตรงนี้จ้า
สีสะอาดนี่ก็นามสกุลบ้านท่าทิศเฮียงนี่บ่
จ้า
ไม้แก้วสีสะอาดครับผม บ้านโบราณอีกหลังหนึ่งที่ท่าทิศเฮียง นี่คือโบราณดีแท้วะ งามดีแท้วะพี่น้อง บ้านเก่ามีคนอยู่บ่วะนี่นะ คลาสสิกมาก นี่ของตาหลังนี้ติ
อันนี้ของลูกสาว อันนี้ของยายเฮา
เออยายเฒ่าหลังยายเฒ่านี่ประมาณจากปีแล้วนี่พอ
ยายเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเกิดก่อน
เกิดมาเจ้าก็เห็นรถติ
ครับ
โอ้เจ้าจากปีแล้วนะพอ
67แล้วนี่นะ
บ้านหลังนี้ไม่ต่ำกว่า67 ปีสิไปถามยายเฒ่าก่อนเนาะถามยายเฒ่าก่อน
ยายเดี๋ยว
ครับผม คือเป็นลองอองดีได้เจ้าอยู่กับผู้ใดนี่แม่
อยู่ผู้เดียว
โอ้เจ้าปัดเองแต่เฮียนเจ้าเฮียนละมอนมอนพี่น้องพยางขึ้นมาบ่หยาขี้ดินจากน้อย เฮียนหลังนี้สร้าง แต่จากปีแล้วนี่นะ
โอ้ย
เกิดมาเจ้าเห็นแล้วติ
ยายเนี่ยนะสร้างแต่บ่ได้จื้อ
โอ้ นี่แม่เป็นผู้สร้างเอง
วันนี้ยายเป็นจำบ้าน
โอ้อีแม่เป็นจำต่อติ บ้านเฮานี้เจ้าพ่ออย่างแม่
เจ้าพอ ปูเหลืองสิ
ปูเหลืองติ
ปู หลวง
ปูหลวง
หลวง
เลี้ยงบ้านเลี้ยงเดือนใดเลี้ยงปีนะ
ก็เดือนหก
เลี้ยงหกเลี้ยงปี